เคยสงสัยกันไหมครับว่า ราคาทองคำที่พุ่งเอาเอามาตลอดทั้งปีเนี่ย มันจะไปต่อได้อีกไกลแค่ไหน หรือว่าพอแค่นี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันให้เห็นภาพชัดๆ ครับ กับแนวโน้มราคาทองคำในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากมุมมองของเหล่าผู้เชี่ยวชาญ
นี่แหละครับคำถามสำคัญที่น่าจะอยู่ในใจนักลงทุนหลาย ๆ คนตอนนี้เลย ว่าการวิ่งขึ้นของราคาทองคำที่ทำสถิติใหม่กันมาตลอดเนี่ย จะยังไปต่อได้อีกไหม หรือว่าถึงเวลาที่ต้องพักฐานกันแล้ว มาครับ เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กัน
และคำตอบเบื้องต้นจากนักวิเคราะห์ก็คือ ภาพรวมของทองคำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี้ยแนวโน้มยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ แต่ต้องบอกว่าแต่ตัวใหญ่ ๆ เลย คือในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยเราอาจจะได้เห็นราคาแกว่งตัวแบบสุด ๆ เลยละครับ ความผันผวนสูงมากรออยู่ข้างหน้า
แล้วอะไรล่ะ ที่เป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ตลาดมันผันผวนขนาดนั้น เอาละครับ เราจะมาดูกันที่ สาม ปัจจัยหลักระดับโลก ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวกำหนดทิศทางราคาทองคำในช่วงปลายปีนี้กันเลย ปัจจัยแรกเลยนะครับที่สำคัญที่สุดยังไงก็หนีไม่พ้นการตัดสินใจของธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าเฟดนั่นเองครับ เรียกว่าเป็นผู้กุมชะตาตลาดโลกเลยก็ว่าได้ ซึ่งตอนนี้ทุกสายตาก็จับจ้องไปที่การประชุมครั้งสุดท้ายของปี คืออย่างนี้ครับ ถ้าเฟดเกิดส่งสัญญาณที่เรียกว่า hawkish หรือว่าสายเหี่ยวออกมาเนี่ย มันจะส่งผลให้เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาทันทีเลย ซึ่งก็จะไปกดดันราคาทองคำในระยะสั้นๆ นะครับ แล้วความไม่แน่นอนของการลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนี้แหละ ที่ทำให้นักลงทุนต้องจับตาดูข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐแบบห้ามกระพริบตาเลย
ขยายความคำว่า hawkish หรือสายเหี่ยวให้เห็นภาพกันอีกนิดนะครับ มันก็คือการที่ธนาคารกลางเขาใช้นโยบายการเงินแบบเข้มงวดนั่นแหละครับ อย่างเช่น การขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสู้กับเงินเฟ้อ ซึ่งผลที่ตามมาก็คือ ค่าเงินของประเทศนั้นๆ จะแข็งขึ้น แล้วก็จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อราคาทองคำอย่างที่เราเห็นนี่แหละครับ
มาถึงปัจจัยที่ สอง กันบ้างครับ นั่นก็คือความไม่แน่นอนของสถานการณ์โลก ที่ตอนนี้ก็เปรียบเหมือนกับพายุเลยนะครับ ที่ทำให้นักลงทุนต้องเริ่มมองหาสินทรัพย์ที่ปลอดภัย ซึ่งแน่นอนว่าทองคำก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกแรก ๆ เลย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความขัดแย้งทางการค้า ความตึงเครียดระหว่างประเทศ หรือแม้แต่ปัญหาภายในของสหรัฐเองก็ตามนะครับ ปัจจัยพวกนี้ล่ะครับที่ผลักดันให้นักลงทุน หันมาหาทองคำเพื่อใช้เป็นเหมือนเกราะป้องกันความเสี่ยงทำให้ความต้องการทองคำยังคงแข็งแกร่งมากๆ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ด้วยครับ
และนี่ครับ คือปัจจัยที่ต้องบอกว่าแข็งแกร่งที่สุดเลย ที่คอยค้ำจุนราคาทองคำอยู่เบื้องหลัง นั่นก็คือการที่ธนาคารกลางทั่วโลก ยังคงเดินหน้าเข้าซื้อทองคำอย่างต่อเนื่อง
ธนาคารกลางทั่วโลกเลยนะครับ โดยเฉพาะธนาคารกลางของจีนเนี่ยแหละ คือผู้เล่นรายใหญ่เลย ยังคงเดินหน้าสะสมทองคำเข้าคลังอย่างต่อเนื่อง มันก็เหมือนกับการสร้างกำแพงแนวรับที่แข็งแกร่งมากๆ ให้กับราคาทองคำทำให้ถึงแม้ว่าราคาจะผันผวนในระยะสั้นแค่ไหน แต่ในระยะยาวแล้วก็ยังมีแรงหนุนที่สำคัญมากๆอยู่ครับ เอาล่ะ พอเราเข้าใจปัจจัยทั้งหมดแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วตัวเลขจริง ๆ ล่ะ ที่ผู้เชี่ยวชาญเขามองกันไว้มันอยู่ที่เท่าไหร่ ไปดูกันเลยครับ เรามาดูกันชัดๆ เลยครับว่าตัวเลขคาดการณ์จากสถาบันการเงินชั้นนำสำหรับเดือนธันวาคมนี้ เขามองกันไว้ที่เท่าไหร่บ้าง อ่ะ เรามาไล่ดูกันทีละเจ้าเลยนะครับ จะเห็นว่าส่วนใหญ่ก็ยังมองเป็นบวกในระยะยาวนะ แต่กลยุทธ์ก็จะต่างกันไป อย่าง เจ พี Morgan เขาก็แนะนำให้ถือยาวไปเลย ในขณะที่ Morgan Stanley มองเป็นโอกาสให้เข้าซื้อตอนที่ราคาย่อตัวลงมา ส่วน Wallet Investor กับ Integral ก็ให้กรอบราคาที่ค่อนข้างชัดเจนมาเลยค่ะ เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจ โดยสรุปจากหลาย ๆ เจ้าแล้วนะครับ กรอบราคาที่น่าจับตามองเป็นพิเศษเลยสำหรับเดือนธันวาคมนี้ จะเคลื่อนไหวอยู่แถว ๆ นี้แหละครับ ประมาณ สี่พันห้าสิบ ถึง สี่พันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ แล้วทั้งหมดที่ว่ามา ราคาทองคำในตลาดโลก มันจะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำในบ้านเรายังไงบ้าง เรามา zoom in เข้ามาดูกันใกล้ ๆ ครับ ราคาทองในบ้านเราเนี่ยมันมาจาก สอง ส่วนประกอบกันครับ หนึ่ง คือราคาทองในตลาดโลกหรือ Gold Spot สอง ก็คืออัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทต่อดอลลาร์ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเงินบาทยิ่งอ่อน เราก็ต้องใช้เงินบาทมากขึ้นเพื่อไปซื้อทองคำในราคาดอลลาร์เท่าเดิม ดังนั้นเนี่ยเงินบาทที่อ่อนค่าลงมันก็จะยิ่งดันให้ราคาทองในประเทศสูงขึ้นไปอีกครับ และถ้าทุกอย่างเป็นไปตามที่เขาคาดการณ์กันไว้นะครับ เราอาจจะได้เห็นราคาทองคำในประเทศพุ่งไปถึง หกหมื่นห้าพัน บาทต่อ หนึ่ง บาททองคำเลยทีเดียว มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ เมื่อรู้ข้อมูลทั้งหมดนี้แล้ว เราควรจะวางกลยุทธ์การลงทุนกันยังไงดี ไปดูกันเลยครับ สำหรับสายเทรดระยะสั้นนะครับ ต้องบอกว่าความผันผวนสูงเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ กลยุทธ์หลักๆ ก็คือ ซื้อเมื่ออ่อนตัว ขายเมื่อดีดขึ้น แล้วก็ต้องคอยตามข่าวเศรษฐกิจสหรัฐแบบใกล้ชิดเลย ส่วนนักลงทุนสายยาว การทยอยซื้อสะสมหรือที่เรียกว่า ดี ซี เอ เพื่อเฉลี่ยต้นทุน น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับ ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแบบนี้ ทองคำยังคงเป็นหลุมหลบภัยที่ดีที่สุดอยู่หรือเปล่า ก็น่าคิดนะครับว่าสำหรับแต่ละคนแล้วคำตอบจะเป็นอย่างไร